ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาคุยกันเรื่องของภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ค่ะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่อันนี้เกิดขึ้นกับใครได้บ้างมันคือยังไงก่อนดีกว่าค่ะมันคือภาวะยังไง
ก็ตามชื่อเลยครับ กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หมายความว่าถ้าเราปวด
ค่ะ
เราก็คงจะต้อง สามารถที่จะกลั้นไว้ แล้วก็เดินไปห้องน้ำ แล้วก็ไปปล่อยที่ห้องน้ำอันนั้นปกติ
อันนั้นคือปกติ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามาถึงปวดปุ๊บ
ค่ะ
ออกปั๊บวิ่งไม่ทัน เล็ดลาด อันนี้อันก็เข้าเกณฑ์
ค่ะ เข้าเกณฑ์
กับอีกอันหนึ่งก็คือไอจาม ไอจาม ไอนิดหนึ่งหัวเราะเยอะๆ เล็ดเล็ดเล็ดออกมาเปียก
กระปิดกระปอย
อันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์
ค่ะสองแล้วคุณหมอ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่ากั้นเยอะๆแล้วมันเอาไม่อยู่นะ สมมุติเวลาเราปกติคนเราเวลาสมมุติเราจะปวดแต่เรายังเข้าไม่ได้ เราก็ต้องกลั้นไว้ก่อนเนาะ
ต้องอดทนไว้ก่อน
อดทนไว้ก่อน แต่บางคนเนี่ย
ค่ะ
เริ่มเยอะหน่อยนึงก็ออกหมดเลย ไม่สามารถกลั้นอยู่ได้ครับ
คือต้องปล่อย ค่ะ
ซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ
ค่ะทุกวัย
แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นส่วนใหญ่วัยผู้สูงอายุหน่อยครับ
ค่ะคุณหมอแล้วนอกจากเรื่องของโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างที่คุณหมอบอกปัจจัยที่ส่งผลให้เกิด
คือต้องบอกครับว่าจริงๆแล้วการปัสสาวะไม่อยู่เนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มก่อน อันที่หนึ่งก็คือเพิ่งเป็น
ค่ะ
คือไม่เคยเป็นมาเลย เพิ่งจะมาเป็นเร็วๆนี้เอง อาทิตย์2อาทิตย์นี้ต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าทำไมอยู่ดีๆเพิ่งเป็น
สังเกตตัวเองเหรอคะหรือว่ายังไงหรือว่าย้อนกลับไปดูว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนหรือว่ายังไงดีคะคุณหมอ
ใช่ครับ คือสมมติถ้าอาการเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื้อรังใช่ไหมมันอยู่ดีๆเอ๊ะช่วงนี้เพิ่งเริ่มกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องไปหาสาเหตุเช่นติดเชื้อครับ เจอบ่อย ติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะ
อ๋อ
พวกนี้ก็จะทำให้ฉี่บ่อย
ค่ะ
ปัสสาวะบ่อย แล้วก็อาจจะบางทีกลั้นไม่อยู่ มันก็จะมามีการกระปิดกระปอยเล็ดลาดได้บ้าง
ผู้หญิงใช่ไหมคะผู้หญิง
นะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยนะครับ
อ๋อผู้ชายด้วย
พวกนี้ถ้ามีการอักเสบเกิดขึ้น อันนี้เป็นไปได้
ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือที่เจอบ่อยๆ คือเป็นมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเป็น เป็นมาเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เจอใน เพศหญิงนะครับ ที่หมดประจำเดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วก็อาจจะมีบุตรเยอะ ต้องคลอดทางช่องคลอดหลายๆหลายๆครั้ง
คลอดทางธรรมชาติช่องทาง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ อาจจะมีการหย่อนยานบ้างนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หูรูดเนี่ยไม่แข็งแรง นะครับ เพราะเวลาตอนเบ่งเนี่ยหูรูดมันก็ต้องมีการยืดตัวด้วยเหมือนกันครับ เมื่อหูรูดไม่แข็งแรง เวลาจะกั้นก็กั้นไม่อยู่
ค่ะ
มันก็เหมือนกล้ามเนื้อมันหย่อนออกไป มันก็
ปล่อยเลยใช่ไหมคะ
ปัสสาวะก็ไหลออกมา ไม่สามารถคุมได้ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือในภาวะที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ตามช่วงวัยแล้วก็เรื่องของการมีบุตรคุณหมอแล้วส่วนผู้ชายล่ะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผู้ชายก็จะมีเรื่องของ ต่อมลูกหมากโตที่เจอบ่อยครับเพราะต่อมลูกหมากก็จะอยู่บริเวณของตัวท่อปัสสาวะใช่ไหมครับถ้าเกิดต่อมลูกหมากโตมันเริ่มบีบมันไปบีบไอ้ตัวท่อปัสสาวะมันก็เหมือนกับว่าปัสสาวะออกไม่หมดสักที
อืมค่ะ ค่ะ
นะก็อาจจะมีกระปิดกระปอยและบางทีเนี่ยบางทีมันก็ท้นอยู่แล้วมันก็จะทำให้เกิดบางทีมันก็ปัสสาวะออกมาจำนวนมากก็มีนะครับแล้วก็ต้องเบ่งด้วยบางทีเพราะว่าตัวต่อมลูกหมากมันไปเบียดอยู่ก็เลยบางทีไปถึงก็ต้องไปเบ่งยืนเบ่งสักพักหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ปัสสาวะหมดก็ ยังมี ออกมาเป็นติ๋งๆมาอีกอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นอาการหนึ่งของอาการของต่อมลูกหมากด้วยในผู้ชาย
เหลืออยู่ใช่ไหมคะ อื มค่ะ ฟังแบบนี้มันไม่ใช่บอกว่าจะไม่กระทบไม่ใช่เลยนะคะคุณผู้ชมคุณหมอที่เล่ามาก็คือคุณหมอบอกว่าเนี่ยมันมีโอกาสเป็นได้ในวัยไหนแต่ถ้าอยู่ดีๆเราเป็นก็คือมีโอกาสติดเชื้อ
ติดเชื้อใช่ต้องไปตรวจปัสสาวะด้วยครับ
เรามีโอกาสทำให้มันกลับมา <chuckles> เหมือนเดิมได้ไหมคะคุณหมอคะ
อ๋อ จริงๆต้องได้อยู่แล้วล่ะครับจริงๆด้วยวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยครับแต่ต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ อย่างแรกไปหาสาเหตุให้ถูก
เพราะถ้าเกิดใช่ครับเพราะถ้าเกิดเราเป็นโรคที่มันต้องผ่าตัดสมมุตินะ
ค่ะ อาค่ะ
ต้องผ่าตัดหรือต้องกินยาแต่เราไม่ไปเราก็ใช้คุมเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ตรงสาเหตุงั้นเราต้องไปหาสาเหตุก่อนตกลงว่าเกิดจากหนึ่ง
ค่ะ อืม
เรากินน้ำเยอะไปหรือเปล่าหรือ2เกิดจากการติดเชื้อหรือ3เกิดจากว่ามันหูรูดมันไม่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ อืม
งั้นบางทีคุณหมอเขาจะตรวจเสร็จแล้วเขาจะแนะนำว่าอ๋องั้น
ค่ะ
วิธีนี้คงต้องใช้วิธีให้ฝึกขมิบถ้าหูรูดไม่แข็งแรงที่เจอบ่อยนะครับก็ให้ฝึกขมิบ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทำได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะไม่มีใครเห็น
อืม ค่ะเราลองฝึกเองได้ค้นหาข้อมูลได้
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ทำได้ทุกคนแหละครับ
<laughs> ค่ะ
นะคำว่าฝึกขมิบถ้าจะเทคนิคผมก็คือ ทำเหมือนเรากลั้นปัสสาวะกลั้นอุจจาระ
อืม อืม
เวลาเราปวดหนักๆแล้วที่จำเป็นต้องเข้าอ่ะ
ค่ะ
เราทำอย่างไรก็ทำแบบนั้นแหละครับมันคือการวิธีจะทำให้หูรูดเนี่ยตีบที่สุด
อื
นะครับก็คือให้กล้ามเนื้อตรงนั้นนะแข็งแรงที่สุด
ม ค่ะ
นะทำปล่อยทำปล่อยนี่ดูมือแล้วกันนะ
ค่ะ
ทำปล่อยทำปล่อยก็คือขมิบปล่อยขมิบปล่อยเป็นจังหวะจังหวะไปอย่างเงี้ยครับ
ต้องลองฝึกด้วยใช่ไหมคะอืม
แต่ต้องเยอะนะต้องทำหลายๆครั้งนะครับเป็นร้อยครั้งเลยนะ
ค่ะ
นึกได้ก็ทำนั่งก็ทำได้ครับ
<chuckles> ค่ะ
นะอันนี้สำหรับทั้งผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดถ้าคุณหมอเขาดูแล้วมันเกิดจากหูรูดที่มันไม่แข็งแรงครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือคุณผู้ชมต้องดูสาเหตุนะคะย้ำว่าต้องดูสาเหตุก่อนว่าเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ให้ตรงจุดนะคะคุณหมอแล้วก็นอกจากปัจจัยอื่นที่คุณหมอว่ามามันมีปัจจัยอื่นไหมอย่างเช่นเกี่ยวกับระบบประสาทอะไรอย่างงี้เกี่ยวไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ก็เกี่ยวครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระเพาะปัสสาวะก็เลี้ยงโดยเส้นประสาทนะครับ
อืม
เส้นประสาทนี้ถ้าเกิดมันไปกระตุ้นมากไป
ค่ะ
ลองนึกนะอันนี้เป็นกระเพาะปัสสาวะนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เพื่อจะบีบถ้ามันกระตุ้นมากไปมันก็จะบีบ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 มันก็เหมือนกับว่าปัสสาวะมันก็ยังไม่ทันอะไรมากเลยยังไม่ทันได้ถึงเวลาก็บีบบีบบีบอย่างนี้หรือบางทีเส้นประสาทที่ไปตรงนี้มันทนตัดขาดไป
อืม ถึงเวลาเลยใช่ไหมคะ อืม
นะครับโดนตัดขาดไปไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยงมันก็คือทำงานน้อยพวกนี้มันก็คือปัสสาวะเยอะแล้วก็ไม่ยอมบีบสักทีนะครับก็จะกลายเป็นปัสสาวะราดอีกแบบหนึ่งคือกรณีที่มันล้นออกมานะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
งั้นมันก็เกิดได้จากทั้งระบบเส้นประสาทระบบกล้ามเนื้อหูรูดนะครับหรือเช่นเดียวกันถ้าต่อมลูกหมากโตก็อาจจะต้องพยายามไปอาจจะต้องไปพบคุณหมอเผื่อต้องกินยา
อืม
ลดขนาดต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะร่างกายของเรานี่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะนอกจากการดูแลตัวเองให้ห่างไกลเรื่องของภาวะนี้แล้วหรือว่าบางคนที่มันเลี่ยงไม่ได้นะคะจะดูแลตัวเองอย่างไรให้มีการใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากที่สุดอย่างนี้แล้วกันค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ คือผมคิดว่าถ้าเรารู้ตัวเองว่าตอนนี้เรามีปัญหาไอจามเบ่งแล้วทำไมมันเล็ดออกมาทำให้เราไม่มั่นใจนะครับไปพบคุณหมอก่อนสำคัญที่สุดหาสาเหตุ ทุกสาเหตุมีวิธีแก้ทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นการออกกำลังกายด้วยการฝึกขมิบหรือการรับประทานยาบางตัวช่วยทำให้มันเก็บปัสสาวะได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกังวลอย่าเพิ่งไปท้อแท้ นะครับ ทุกอย่างมันมีทางออกทั้งนั้นนะครับขอให้ได้ไปพบคุณหมอด้านเฉพาะทางด้านทางเดินปัสสาวะหรือเป็นคุณหมอ ที่เรารักษาอยู่ลองไปปรึกษาท่านนะครับว่า
ค่ะ
เราจะดูแลมันอย่างไรนะครับเราจะได้มีความมั่นใจเราจะได้ออกไปทำกิจกรรมสังคมได้ตามปกติครับ
ค่ะเชื่อว่าวันนี้คงได้ความรู้มากๆนะคะคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ก็อาจจะมีผู้สูงอายุหรือว่าคนในครอบครัวที่มีภาวะแบบนี้แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเอาเคล็ดลับจากคุณหมอไปแล้วก็ไปพบคุณหมอไปหาสาเหตุจะได้แก้ได้ตรงจุดนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้วิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี